เมื่อ5 ปีที่แล้วเราเป็นลูกที่แย่มาก เราติดยาเสพติดจนหลอนและพลั้งมือทำร้ายแม่ แม่ก็เลยแจ้งตำรวจจับเรา ยา ยา ยาอยู่ไหนอะยาอยู่ไหน อยากยา อยากยา ลูกแม่อย่าไปยุ่งกับยานรกนั่นเลย แม่เอาเงินมาแล้วฉันจะไปซื้อยา ยาหมดแล้ว แม่จะไม่มีวันเอาเงินให้เองไปซื้อยานรกนั่นเด็ดขาด เพราะยานั่นมันทำลายชีวิตลูกของแม่ แกจะไม่ให้เงินฉันใช่ไหม ได้ นี่แน่โอ้ย เฮ้ย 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 เนี่ย นี่ เฮ้ย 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 ปล่อยฉันนะฉันไม่อยากอยู่ในคุก ฉันจะไปเสพยา ปล่อยฉัน ปล่อยเดี๋ยวนี้ เอาฉันออกไปจากคุกเดี๋ยวนี้นะเว้ย ปล่อย ปล่อย แม่ขอโทษนะจ๊ะลูก แต่เพื่อลูกแม่จำเป็นต้องทำ อยู่ในนี้ก็กลับตัวกลับใจเป็นคนดีซะนะลูก ไม่เอานะแม่อย่าขังฉันไว้ที่นี่ ปล่อยฉันออกไป เอาฉันไปด้วยนะแม่นะ แม่จะรอลูกกลับมาเสมอ แม่ไปแล้วนะลูก วันนี้เป็นวันที่ผมพ้นโทษ ไม่รู้ว่าแม่ยังจะรอผมอยู่ไหม ลูกแม่ แม่จ๋า แม่จ๋า ผมออกจากคุกแล้วนะจ้าจ้าแม่รู้ ผมกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีแล้ว เราก็จะไม่ไปยุ่งกับยานรกนั่นอีกจ้าลูกกลับบ้านเรากันเถอะ แม่ทำกับข้าวไว้รอลูกด้วยนะ บ้านของเราเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยนะฮะ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะฮะ ไปเถอะ กินยาสักหน่อยดีกว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ นั่นลูกจะทำอะไร กินยาไงแม่ ไม่ได้นะลูก เองจะกลับไปติดยานรกนั่นไม่ได้นะ ให้แม่ตายยังดีสักกว่าให้ลูกกลับไปทำตัวแบบเดิม แม่ขอยื่นคำขาดนะ ถ้าเองยังทำตัวแบบเดิมอีกก็ข้ามศพแม่ไปก่อน แม่ใจเย็น นี่มันไม่ใช่ยาเสพติด มันคือวิตามินบำรุงสมอง อ้าวเหรอ แม่ก็นึกว่า แม่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ฉันไม่กลับไปติดยาอีกแน่นอนจ้าลูกแม่เชื่อลูกจ้า แม่วันนี้ฉันขอไปข้างนอกสักหน่อย อาจจะกลับค่ำหน่อยนะจ้าลูก งั้นผมไปแล้ว เฮ้ยทำไมลูกของฉันไปนานจังนะ เมื่อไหร่จะกลับเนี่ย อย่าบอกนะว่า ลูกของฉันไปคบกับเพื่อนชั่ว พากันเสพยานรกนั่นอีกทำไงดีฉันใจคอไม่ดีเลย กลับมาแล้วจ้ะแม่ทำไมกลับดึกแบบนี้ล่ะ ไหนบอกว่าจะไม่ติดยาแล้วไง ไม่ใช่แบบนั้นนะจ๊ะแม่ แล้วลูกไปไหนมา ฉันก็ไปหาทำงานรับจ้างมานะสิแม่ จะให้ฉันเกาะแม่กินไปจนตายเลยเหรอ จริงเหรอจ๊ะลูก จริงสิ ฉันได้รับบทเรียนแล้วนะแม่ ว่าการติดยามันทำให้ชีวิตฉันเป็นยังไง ฉันจะไม่กลับไปทำตัวแบบนั้นอีกแล้ว แม่เชื่อใจและสบายใจได้เลย